สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบ้านที่ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อยู่หลังโดนหนุ่มศรรามไล่ออกจากบ้านเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจกับประเด็นการหย่าร้างของอดีตคู่รักหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ซึ่งปัจจุบันถึงแม้ว่าทั้งคู่จะตัดสินใจแยกทางกันแต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวิจิและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านของติ๊กนั้นได้ติดหนี้ติดสินจนอดีตสามีหนุ่มศรรามใช้คืนให้ไม่ไหวและไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านหนุ่มศรรามนั้นยังจับได้ว่าอดีตภรรยาได้แอบขโมยเงินพร้อมนำทองของลูกไปขายจนเกลี้ยงอีกด้วยซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตัดสินใจหย่ากันพร้อมไล่ออกจากบ้านในทันทีและก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านของสาวติ๊กนั้นได้โดนอดีตสามีหนุ่มศรรามไล่ออกจากบ้านเจ้าตัวก็ได้ไปอยู่คอนโดและบอกเลยว่าภายในห้องนั้นไม่ได้ลำบากเพราะห้องที่สาวติ๊กอยู่ก็ใหญ่โตและหรูหราเอามากๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ